ห่วงใยไปที่ แชร์แชร์ไปที่สมาคมให้พี่หน่อยดิสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทย จ้ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มแชร์ได้เลยจ้ะ ตอนนี้พี่ปล่อยไลน์ละโอเคจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ ห่วงใย Thai Business นะครับ ก็ถึงเวลานะครับที่ผมต้องมาอัปเดตนะครับตัวสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจให้ฟังนะครับ ก็จริงๆนะครับก็ประเด็นหลักตรงนี้ก็คือดูอันเดียวนะครับว่า Impact นะครับที่มันมาจากตัวโควิดเนี่ยมันไปถึงไหนนะครับ แล้วเวลาขากลับเนี่ยมันจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมขออนุญาตพาไปดูสไลด์เลยนะครับดูสไลด์นะครับในหน้าที่สองนะครับก็หน้าหนึ่งเป็นปกนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูหน้าที่สองไปเลยครับ หน้าที่สองเนี่ยภาพที่เห็นนะครับเราอยากให้เห็นอะไรนะครับเราอยากให้เห็นพฤติกรรมนะครับในการที่แต่ละประเทศเนี่ยกลับมาคลายล็อกนะครับทีนี้เนี่ยในตารางเนี่ยผมโชว์ให้ดูนะครับทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยว่าวันที่แต่ละประเทศนะครับมีเปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับกลับมาได้ตามปกติแล้วเนี่ยเป็นช่วงวันไหนบ้างนะครับก็จะเห็นว่าช่วงเวลานะครับที่มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเนี่ย ของแต่ละประเทศนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มเร็วที่สุดก็คือหนึ่งมิถุนายนนะครับแล้วก็จะมากหน่อยเนี่ยช่วงประมาณสักสิบห้ามิถุนายนนะครับหนึ่งมิถุนายนเนี่ยคือสหรัฐนะครับแล้วก็สามมิถุนายนเนี่ยเป็นอิตาลีนะครับส่วนสิบห้ามิถุนายนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นในฝั่งทางด้านยุโรปนะครับส่วนเอเชียเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะ conservative กว่าทุกที่นะครับก็คือว่าเราจะปล่อยปล่อยให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเนี่ยวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็คือเริ่มเนี่ยช่วงไตรมาสสามเลยนะครับทีนี้นะครับประเด็นที่อยากให้ดูนะครับในกราฟเนี่ยนะครับอาจจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างนะครับในส่วนของตัวการใช้บริการนะครับในส่วนของค้าปลีกนะครับว่าหลังจากที่มีการ คลายล็อกนะครับตัวมาตรการควบคุมต่างๆแล้วเนี่ยกลับมายังไงนะครับทีนี้นะครับเราก็ทำตัวเลขให้ดูนะครับของ ห้าประเทศนะครับมีสหรัฐเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะครับภาพที่เราเห็นนะครับเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักกุมภานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องโควิดยังไม่เป็นอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการล็อกดาวน์ในวงกว้างนะครับตรงนั้นเนี่ยผมถือว่าอยู่ที่ศูนย์นะคือไม่มีการเติบโตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าการตกล่องลงมาหนักๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนมีนานะครับถึงประมาณสักกลางกลางเดือนเมษายนนะครับถ้าดูประเทศที่ลงแรงที่สุดในเรื่องของจำนวนการใช้บริการค้าปลีกนะครับก็จะเห็นว่าอิตาลีเนี่ยแรงมากๆนะครับจากศูนย์เนี่ยนะครับลงไปติดลบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือพูดง่ายๆว่า drop ลงไปเนี่ยจำนวนผู้ใช้บริการค้าปลีกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถัดมานะครับเป็นเยอรมันนะครับอันนี้ก็ drop มาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไทยนะครับอันนี้ก็ drop มาเนี่ย จุดต่ำสุดนะครับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นภาพว่าการ drop ลงมาเพราะเรื่องโควิดเนี่ยมันแรงมากนะครับพอเริ่มคลายตัวนะครับเริ่มปล่อยให้มีการ คลายล็อกได้บางส่วนนี่นะครับเราก็เริ่มเห็นการกลับขึ้นมานะครับของการใช้บริการนะครับตอนนี้เนี่ยมันเหลือติดลบประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับแต่ถามว่ามันจะกลับมาถึงจุดเส้นศูนย์สูตรของเดิมเลยไหมนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นอะไรที่ยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นภาพแบบนี้นะครับสิ่งที่เรามองในเชิงการวิเคราะห์ก็คือว่าถ้าสมมุติธุรกิจเนี่ยกลับมา reopen นะครับประเด็นที่ต้องมองเนี่ยก็คงต้องมองว่าเอ๊ะไอ้ส่วน top line ที่เคยได้มาในอดีตเนี่ยนะครับมันจะยังเหมือนเดิมไหมนะครับเพราะอย่างในภาพนี้เนี่ยเคย drop ลงไปนะครับถึงตอนนี้เนี่ยก็ยัง drop อยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวการคาดการณ์เรื่องตัวรายได้เนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องคาดการณ์ว่าเห็นการขยับปรับลดลงนะครับทีนี้อีกฝั่งนึงเนี่ยก็ต้องไปดูว่า ขาในการที่จะ กำลังการผลิตของเรานะครับหรือกำลังการให้บริการเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งเคยเกริ่นไปในครั้งที่แล้วแล้วว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยกำลังการให้บริการนะครับหายลงไปเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งสื่อสารนะครับหรือว่าการให้บริการพวกร้านอาหารบริการต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่า drop ลงนะครับยกให้ตัวอย่างง่ายๆอย่างร้านอาหารเนี่ยเคยนั่งกันได้โต๊ะหนึ่ง สามสี่ คนนะครับโต๊ะก็ไม่ได้ห่างกันถึงขนาดหนึ่งเมตรนะครับในร้านนะครับเพราะฉะนั้นพอกลับมาใหม่เนี่ยจำนวนโต๊ะในร้านมันหายไปแล้วนะครับแถมโต๊ะหนึ่งที่นั่งได้เนี่ยก็ยังจำนวนคนลดลงไปอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่ากำลังการให้บริการเนี่ยลดลงนะครับแล้วต้นทุนเราล่ะนะครับยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถ้าเหมือนเดิมภายใต้ภาวะที่ top line รายได้คนเดินน้อยลงนะครับหรือว่าจำนวนโต๊ะกำลังให้บริการลดลงเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ จะเป็นอะไรที่ดูแล้วเหนื่อยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการ reopen นะครับก็มองเผินๆเนี่ยผมมองว่าดูดีนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่การทำธุรกิจเนี่ยผมว่าต้องทำประมาณการนะครับเรื่องของตัวรายได้แล้วก็ต้นทุนใหม่เนี่ยให้ดีให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับอันนี้เป็นเป็นภาพใหญ่ๆนะครับของสถานการณ์โควิดว่าเราเริ่มเดินมาถึงจุดที่มีการ reopen แล้วนะครับแต่จริงอยู่นะครับเรื่องของความกังวลเรื่องการกลับมารอบที่สองเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขไม่ว่าจะเป็นของจีนนะครับหรือว่าของตัวเกาหลีนะครับแม้กระทั่งตัวสหรัฐเนี่ยก็ยังเพิ่มค่อนข้างจะแรงนะครับบราซิลยิ่งน่ากลัวหนักเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ยยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ากลับมานะครับแต่ว่าการก็จะตกนะครับอันนี้เป็นภาพภาพใหญ่นะครับทีนี้นะครับผมอยากให้ดูในสไลด์หน้าถัดไปนะครับอันนี้เนี่ยอยากให้ดูนะครับในเรื่องของตัวมาตรการการเงินการคลังนะครับของแต่ละประเทศนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับในช่วงที่ จี ดี พี เนี่ยมีการปรับฐานลงไปแรงๆนะครับดูว่าแต่ละที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมทำแถบให้นะครับเป็นสองสีนะครับแถบทางด้านซ้ายสุดที่เป็น สีฟ้าอ่อนๆเนี่ยเป็นเรื่องของตัว fiscal spending นะครับก็คือว่าการใช้มาตรการการคลังเนี่ยใส่เม็ดเงินเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรงนะครับอย่างที่บ้านเราทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้เงินช่วยเหลือเยียวยานะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าเป็น fiscal spending นะครับส่วนแถบสีส้มๆเนี่ยเป็นการช่วยเหลือในลักษณะที่เป็น lending scheme นะครับก็คือว่ามีการกำหนดวงเงินต่างๆในการปล่อยกู้นะครับอย่างที่บ้านเราทำก็จะเป็นพวก soft loan นะครับแล้วอีกแถบหนึ่งนะครับทางด้านขวามือสุดเนี่ยนะครับก็เป็นการรวมยอดทั้งสองตัวเนี่ยใส่เข้าไปด้วยกันนะครับถ้าจะมองภาพนะครับในส่วนของ fiscal เนี่ยผมว่าอัตราการช่วยเหลือเนี่ยเราจะวัดคงไม่วัดเป็นเม็ดเงินว่ากี่บาทอะไรว่ากี่เหรียญกี่ยูโรนะครับผมวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับก็จะเห็นว่าเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปใน fiscal ซึ่งเป็นเงินจริงๆที่ต้องใส่เข้าไปเนี่ยนะครับสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรงเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะกระจายนะครับตั้งแต่สัก หนึ่งจุดแปด นะครับสูงสุดเนี่ยวิ่งไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินในรูปแบบที่ค่อนข้างจะหนักที่สุดนะครับแล้วก็เราไม่เห็นภาพแบบนี้เนี่ย บ่อยๆนะครับไอ้การที่เขากล้าอัดหนักๆนะครับก็แปลว่าภาพที่เขามองไปข้างหน้าเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่ดำมืดมากพอสมควรนะครับก็เลยต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปค่อนข้างจะไซส์ใหญ่ๆนะครับแล้วถ้าหากว่าดูกลุ่มประเทศในเอเชียนะครับจีนเนี่ยอัดฉีดเข้าไปในส่วนของ fiscal spending นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฮ่องกงเนี่ย แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเลเซีย หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์เนี่ย เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนของบ้านเราเนี่ยผมว่าประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าวงเงินหลักๆทั้งหมดถ้ารวมเรื่องของการเตรียมวงเงินไว้ด้วยเนี่ยมัน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านใช่ไหมครับมันคิดเป็นประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไอ้เม็ดเงินที่ใส่จริงๆในส่วนของตัว ภาพใหญ่เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งล้านล้านนะครับถ้าหนึ่งล้านล้านก็ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัว จี ดี พี นะครับทีนี้นะครับมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเม็ดเงินก้อนที่ใหญ่กว่านะครับก็คือว่าเป็นตัว lending scheme นะครับก็คือว่าเป็นการเตรียมวงเงินสำหรับปล่อยกู้ช่วยเหลือนะครับพวก soft loan ต่างๆนะครับถ้าวัดเป็นขนาด จี ดี พี เนี่ยเราเห็นว่าไซส์เนี่ยมันใหญ่กว่านะนะครับเพราะว่า ถ้ามองในส่วนของ ยู เอส เนี่ยใส่ fiscal spending สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เรื่องของเม็ดเงินรวมเป็น lending scheme เนี่ยนะครับมันสูงถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเยอรมนี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อิตาลีนะครับจริงๆเขามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับใส่เข้าไป สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสเปน สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อังกฤษนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าดูประเทศในเอเชียเนี่ยจีนก็หนักเหมือนกันนะครับประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเลเซียเนี่ยวิ่งเข้าไป สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกาหลีใต้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิงคโปร์เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งที่สิงคโปร์เนี่ยใส่ตัว physical spending เข้าไปก็ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรวมๆดูแล้วเนี่ยนะครับ
เขา
ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปนะครับที่จะฟื้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นภาพมานะครับเพราะฉะนั้นก็
ดี
เป็นภาพของการเยียวยานะครับใส่ภาพนี้เพื่ออะไรนะครับเพื่อจะให้มองดูว่าเมื่อใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยภาพของคนที่มองภาพใหญ่เศรษฐกิจเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับทีนี้ผมอยากพาไปดูในสไลด์หน้าถัดไปในหน้าที่สี่ นะครับในหน้าที่สี่เนี่ย ผมให้ดูภาพนะครับเผื่อท่านจะเห็นว่าเอ๊ะก่อนที่เกิดโควิดขึ้นมานะครับกับหลังที่เกิดโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยภาพนะครับของตัวสถานการณ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงในเชิงของตัวมุมมองนะครับอันนี้เอาเฉพาะของบ้านเราอย่างเดียวนะครับคือประเทศไทยอย่างเดียวนะครับว่าแต่ละค่ายเนี่ยมองภาพยังไงนะครับ ภาพแรกนะครับที่ผมทำเป็นไฮไลท์เส้นสีเขียวไว้เนี่ยครับแถบสีเขียวๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นมุมมอง จี ดี พี growth นะครับของปีหกสามนะครับแต่ว่าจุดที่มองเนี่ยมองก่อนที่จะเกิดปัญหาโควิดขึ้นมาก็คือมองช่วงต้นปีนะครับลองไปดูกันนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมองภาพยังไงนะครับเราจะเห็นได้ว่าแทบจะทุกสำนักวิจัยนะครับไม่มีที่ไหนเนี่ยมองลบเลยนะครับมองโตสูงสุดเนี่ยคือ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าปีหกสามเนี่ยเราจะโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็เกาะอยู่ช่วงสองปลายๆเป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้ลองเปลี่ยนดูนะครับไปมอง จี ดี พี growth ที่คาดการณ์ปีหกสามเนี่ยณปัจจุบันนะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับผมมองว่า เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับก็คือถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนมองภาพ จี ดี พี growth ในปี หกสาม เนี่ยติดลบหมดเลยนะครับโดยคนที่ลบน้อยที่สุดเนี่ยนะครับคือสภาอุตสาหกรรมมองว่าลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคนที่มองว่าลบหนักที่สุดเนี่ยก็คือศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์นะครับลงไป เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนของ เอเชีย พลัส เองเนี่ยเราคาดการณ์ว่าปีนี้นะครับ จี ดี พี growth นะครับน่าจะ drop ลงไปประมาณสัก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าดูค่าเฉลี่ยคร่าวๆนะนะครับผมก็มองได้ว่า ก่อนที่จะมีเรื่องโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับภาพที่ถูกมองนะนะครับ จี ดี พี growth ปี หกสาม เนี่ยผมว่าเฉลี่ยคร่าวๆนะประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอมองภาพหลังจากที่เกิดตัว โควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมุมมองเรื่อง จี ดี พี growth นะครับมันติดลบเนี่ยเฉลี่ยนะนะครับเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเป็นว่าสมมติประมาณ ห้าจุดห้า แล้วกันนะครับนั่นก็แปลว่า impact ที่มันมาจากโควิดเนี่ยมันทำให้ จี ดี พี growth นะกลับทิศนะครับจากเดิมคาดว่าจะบวก สองจุดห้า กลายเป็นบวกกลายเป็นลบประมาณสัก ห้าจุดห้า นั่นแปลว่ามันหายไปเนี่ยนะครับตกประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าถามคร่าวๆว่า โควิดที่เข้ามานะครับแล้วทำให้มุมมองในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นติดลบมากแค่ไหนนะครับก็บอกได้ว่าน่าจะเห็นการติดลบเนี่ยนะครับจาก Impact ที่มาจากโควิดนะอยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็แปลว่าโควิดเนี่ยเป็นตัวที่ทำลายเศรษฐกิจเราเนี่ยได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับอันนี้อยู่ภายใต้สมมติฐานว่าเรามีเรื่องของตัวมาตรการในการอัดฉีดเม็ดเงินเนี่ยเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเอ่อเป็นตัวรองรับเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับยังเห็นภาพหนักขนาดนี้นะครับทีนี้ดูปี หกสี่ บ้างนะครับปี หกสี่ ตอนต้นปีไม่มีโควิดนะครับก็ยังไม่เห็นตัวเลขออกมามากมายนะที่มีตัวเลขออกมาเนี่ยก็จะมีของ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ World Bank นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าปี หกสี่ นะจะฟื้นขึ้นมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติบโตนะครับอันนี้ของตัว ไอ เอ็ม เอฟ นะครับส่วน World Bank มองว่าปี หกสี่ เนี่ยจะโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอโควิดหมดปุ๊บนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับคาดการณ์ว่าปี หกสี่ เนี่ยจะโต หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ World Bank คาดการณ์ว่าโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าน่าดีใจไหมก็ดีกว่าโตน้อยครับแต่ว่าไอ้ที่ประเด็นก็คือว่าไอ้ฐานที่มันถูกเทียบเนี่ยในปี หกสาม เนี่ยมันถูกกดลงไปต่ำมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการกลับขึ้นมาก็ถือว่า เอ่อดูดีขึ้นมานิดนึงแต่ถามว่ามันเป็นเลเวลที่กลับมาเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้เลยไหมก็ตอบว่ายังไม่เท่านะครับจริงๆถ้าหากว่าติดตามที่เราคุยกันเมื่อสองครั้งก่อนเนี่ยนะครับให้ดูตัวเลข กำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับปรากฏว่าต่อให้ปีหน้าฟื้นกลับเนี่ยนะครับยังกลับไปไม่เท่ากับ earning ในช่วงปี ห้าเก้าหกศูนย์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะครับในการที่จะฟื้นกลับเนี่ยมากพอสมควรนะครับอันนี้เป็นภาพใหญ่ๆนะครับทีนี้ผมขออนุญาตพาไปดูภาพที่ ย่อลงมานิดหนึ่งนะครับในระดับที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับในสไลด์หน้านี้นะครับหน้าที่ห้าเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าถ้าเรามองนะครับ จี ดี พี เนี่ยอีกมุมหนึ่งนะครับคือมองทางด้าน production side นะครับแล้วก็เอาตัวเลข จี ดี พี ในแต่ละภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมาคลี่ให้ดูนะครับเราเห็นภาพอะไรนะครับถ้าเราบอกว่าภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยเขามองว่าถ้าขนาดของ จี ดี พี นะครับติดลบระดับไตรมาสนะครับเป็น Q on Q เนี่ยต่อเนื่องกันสองไตรมาสถือว่า recession แล้วนะครับหรือว่าเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วเนี่ย ถ้าเราแยกเป็นภาคอุตสาหกรรมมาดูนะนะครับแล้วดูว่าขนาดของแต่ละคนเนี่ย drop ลงไป Q on Q ไตรมาสเนี่ยปรากฏว่าอุตสาหกรรมที่ drop ไปแล้วสองไตรมาสนะนะครับอันนี้ตัวเลขถึงสิ้นไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับคือภาคสินค้าอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ภาคการก่อสร้างนะครับจริงๆสองภาคตรงนี้เนี่ย drop มาแล้วเนี่ยนะครับถึง quarter หนึ่งนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย สามถึงสี่ ไตรมาสนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในภาวะที่ถดถอยนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยมาดูคนที่ก้าวขาขาหนึ่งแล้วนะครับเข้าไปสู่เตรียมที่จะเป็นภาวะถดถอยแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย จี ดี พี ติดลบนะครับเราก็จะเห็นภาพว่ามีหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับในโซนที่ผมทำแถบสีเหลืองๆไว้ให้ดูเนี่ยนะครับ ดูขนส่งนะครับ quarter ที่หนึ่งเนี่ยลบไป แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า quarter สองเนี่ยกลับมาได้ไหมนะครับผมมองว่ายังน่าจะเห็นภาพที่เป็นตัวติดลบอยู่นะครับเพราะว่า transaction ที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับการเดินทางต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีการจำกัดมากนะครับการขนส่งต่างๆเนี่ยถูกจำกัดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดว่าขนาดนะครับของอุตสาหกรรมนะครับในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยก็จะติดลบอีกไตรมาสหนึ่งนะครับพอติดลบสองไตรมาสเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้าเกณฑ์ในเรื่องของการถดถอยนะครับถัดมานะครับที่เห็นไตรมาสหนึ่งลงแรงในกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มทางด้านโรงแรมและภัตตาคารนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยขนาดลดลงไป ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็สะท้อนภาพแบบชัดๆเลยนะครับไตรมาสที่สองเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ยังค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่มากนะครับก็คิดว่ายังไงเนี่ยถ้าเทียบเยอะ Q on Q เนี่ยก็ยังน่าจะเห็นการลดลงต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการทำล็อกดาวน์ที่เข้มงวดจริงๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงเมษานะครับคงจำกันได้ว่าปีนี้เราไม่หยุดสงกรานต์ใช่ไหมครับแต่ตอนคืนเรามาเนี่ยทยอยจ่ายคืนนะนะครับอาจจะเป็นเดือนละวันนะครับเรื่องวันหยุดนะครับอันนี้นะครับก็จะเห็นว่า quarter สองเนี่ยผมว่าธุรกรรมในกลุ่มพวกโรงแรมภัตตาคารเนี่ยมันน่าจะเงียบมากกว่าช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งขนาดเนี่ยลดลงนะครับต่อเนื่องสองไตรมาสก็เข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับสื่อสารนะครับอันนี้ผมว่าก้ำกึ่งนะครับแต่ว่าถ้าไปมอง quarter สองปีหกสองเนี่ยนะครับมันโตขึ้นมา สามจุดสอง เนี่ยก็เลยมองภาพว่าเอ๊ะฐานเนี่ยมันอาจจะสูงเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยผมรู้สึกว่าตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่เห็นการติดลบ Q on Q นะครับในช่วงไตรมาสที่สองก็เป็นไปได้เหมือนกันอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมองว่าอันเนี้ยน่าจะเห็นการ drop นะครับที่ค่อนข้างจะชัดในช่วงไตรมาสสองนะครับเพราะว่าเท่าที่ติดตามดูเนี่ยตัวเลขของโปรเจกต์ที่สร้างใหม่และจะโอนก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแล้วยอดขาย quarter สองเนี่ยแนวราบอาจจะดูดีขึ้นมานะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษาเป็นต้นไปแต่ว่ายอดขายคอนโดเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ drop แรงนะครับโอกาสที่เห็นการติดลบต่อนะครับในช่วงไตรมาสที่สองก็มีมากแล้วไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามันลบลงไปแค่ ศูนย์จุดสาม นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองสภาพการแล้วค่อนข้างจะหมิ่นเหม่อยู่ทีเดียวนะครับพวกบริการสุขภาพนะครับอันนี้ก็ มีโอกาสที่จะ drop เหมือนกันนะครับส่วน sector อื่นๆอย่างบันเทิงเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเห็นการ drop นะครับยิ่งบริการนำเที่ยวนะครับแล้วให้เช่าต่างๆเนี่ย quarter สองนะครับ drop แน่นอนครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับ quarter สองนะครับหลายๆอุตสาหกรรมนะครับถ้าเทียบขนาดกับ quarter หนึ่งเนี่ยน่าจะเห็นการชะลอตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นขนาด จี ดี พี เนี่ยก็ถูกมองเหมือนกันนะครับว่า quarter สองเนี่ยน่าจะหดตัวต่อเนื่องจาก quarter ที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมองภาพใหญ่นะครับของ จี ดี พี ของประเทศเราเนี่ยพอประกาศ quarter สองมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเข้าสู่นิยามของการที่เป็น technical recession นะครับแล้วก็มีอุตสาหกรรมต่างๆที่ผมไล่ให้ฟังเนี่ยเป็นตัวที่ ผลักดันนะครับใช้คำว่ากดดันดีกว่าที่จะผลักดันเป็นตัวที่กดดันนะครับทำให้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า recession ตรงนั้นไปนะครับอันนั้นก็เป็นภาพใหญ่นะครับผมสรุปย้อนหลังให้ทีหนึ่งนะครับภาพที่โชว์ให้ดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเราก็จะโชว์ให้เห็นภาพว่าเออตัวโควิดเนี่ยนะครับถึงมันซาลงนะนะครับเพราะเราเริ่มตัวคลายล็อกเริ่มผ่อนคลายเนี่ยนะครับแต่ประเด็นที่มันเป็นอยู่นะครับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยก็ถือว่ายังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าทันทีที่เริ่มผ่อนคลายเนี่ยตัวเลขการเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับมันก็เริ่มเป็นอะไรที่ดูดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงปกติหรอกนะครับอันนี้เราแทร็กจากตัวเลขการใช้บริการตัวค้าปลีกนะครับทีนี้ทางภาครัฐเองก็มีการใส่มาตรการอื่นๆเนี่ยเบียดเป็นเงินที่เข้ามาอัดฉีดภาวะเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะมากสุดเป็นประวัติการณ์นะครับแล้วผมก็ให้ดูว่าภาพ จี ดี พี เนี่ยถ้ามอง Impact จากโควิดนะมุมมองก่อนที่ จะเกิดประเด็นโควิดกับมุมมองปัจจุบันเนี่ยขนาด จี ดี พี เนี่ยมันหายไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาไล่ให้ดูว่า จี ดี พี นะครับถ้าแยกเป็นเรื่องของ production side แต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็มีหลายอุตสาหกรรมนะครับที่จะเป็นแรงกดดันที่ทำให้เราเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวตลาดการเงินบ้างนะครับอันนี้อยู่ในสไลด์ในหน้าที่หกนะครับอยากจะให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับก็คือภาพของตัวเงินบาทนะครับเราเห็นอะไรนะครับผมทำแท่งให้ดูนะครับดูทางฝั่งซ้ายมือก่อนนะฮะ ในฝั่งสีน้ำเงินที่ทำไว้เนี่ยนะครับ มันเป็นภาพของช่วงหนึ่งเมษายนนะครับถึง ปีถึงถึงณปัจจุบันนะครับหนึ่งเมษายนถึงปัจจุบันนะครับก็คือในช่วงเวลาสั้นๆนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยเป็น year to date นะครับเราก็จะเห็นว่าในช่วงหนึ่งเมษายนถึงปัจจุบันเนี่ยเงินบาทนะครับรวมถึงเงินสกุลอื่นๆเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับเหตุปัจจัยเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเรื่องของตัว ยู เอส ดอลลาร์มันอ่อนค่านะครับแล้วก็ทำให้บาทแข็งนะครับเพียงแต่บาทของเราเนี่ยเวลาแข็งหลังๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แข็งกลับขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มองว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคประการหนึ่งก็ได้นะครับในการที่จะฟื้นตัวนะครับเพราะว่าในบ้านเราเนี่ย ภาคเศรษฐกิจที่เป็นตัวที่ขับเคลื่อนนะครับขนาดเศรษฐกิจบ้านเรานะครับหลักๆเนี่ยมันคือภาคการส่งออกนะครับแล้วก็การขายบริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินบาทแข็งนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอุปสรรคประการหนึ่งเหมือนกันนะครับในการที่จะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับทีนี้นะครับพอเห็นบาทแข็งอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ทางแบงก์ชาตินะครับก็มี action เหมือนกันนะครับลองดูในสไลด์หน้าที่เจ็ดนะครับเราจะเห็นภาพอันหนึ่งนะครับที่ปรากฏให้เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือว่า ตัว แบงก์ชาตินะครับในแต่ละครั้งที่บาทแข็งหนักๆเนี่ยนะครับดูทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นว่าก็จะมี action ต่างๆเนี่ยออกมานะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับมาอยู่ที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะครับก็คือเป็น new low ลงมาเรื่อยตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มองว่า มันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาตัวปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอีกขาหนึ่งนะครับมันก็ไปกดนะครับทำให้พวกอัตราผลตอบแทนนะครับจากตราสารการเงินการลงทุนประเภทต่างๆเนี่ยมัน drop ลงเหมือนกันนะครับทีนี้พอมาดูนะครับในส่วนของเทรนด์ดอกเบี้ยอีกสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับถามว่าตอนนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเราอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถามว่าต่อไปเนี่ยดอกเบี้ยรอบนี้นะครับจะมีการประชุมกนง.กันวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยจะลงไหมนะครับผมยังมองว่า โอกาสที่จะปรับลดลงเนี่ย ผมว่าในในรอบนี้นะนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยไม่น่าจะมีมากนะครับแต่ถามว่าถ้าไปไกลๆแล้วเนี่ยนะครับจนถึงสิ้นปีอาจจะเห็นลงได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้ามองภาพตอนนี้เนี่ย อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับเราใช้ดอกเบี้ยนโยบายนะแล้วก็เอา inflation ไปลบเนี่ยของเราเนี่ยยังเป็นบวกอยู่ ค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้อาจจะยังไม่ได้ลดนะครับแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยก็มีโอกาสลดลงได้อีกนะครับและจริงๆถ้าหากว่ามองจาก indicator นะครับที่เป็นตัวถามว่ารอบนี้จะมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายไหมเนี่ยเวลาดูนะครับเราดูจากตัว bond yield หนึ่งปีนะครับแล้วก็พบว่าตอนนี้ bond yield หนึ่งปีนะยังเป็นอะไรที่ อยู่ใกล้ๆดอกเบี้ยนโยบายแถวๆ ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับนี่ก็แปลว่าตลาดเนี่ยคงไม่ได้คาดหวังแล้วครับว่าจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับก่อนที่จะจบเนี่ยผมให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายของเงินลงทุนนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับมันถูกลดลงมาต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับของบ้านเราเนี่ยอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยมันทำให้อัตราผลตอบแทนนะครับในการลงทุนผ่านตราสารประเภทต่างๆเนี่ยนะครับมันลดลงค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อลดลงมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดอาการที่เรียกว่า search for yield นะครับเม็ดเงินเนี่ยก็หาช่องทางนะครับในการที่จะ เคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับเราเห็นตั้งแต่ movement ในการที่จะไปเปิดพอร์ตพวกบัญชีกองทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับอีกขาหนึ่งนะครับที่เห็นการปรับขึ้นมาเยอะๆแล้วเพิ่งเป็นขาช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราไป track ตัวเลขนะครับปรากฏว่าตัวเลขการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์นะครับหรือว่าซื้อขายหุ้นเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับถ้าเราดูนะครับทางด้านทางด้านซ้ายมือก่อนนะฮะในแท่งสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเห็นว่า ซี เอ จี อาร์ นะถ้าดูตั้งแต่ปีห้าเก้ามาเนี่ยมันเพิ่มเฉลี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ผมทำเส้นสีเขียวๆให้ดูนะครับในช่วงเมษาเนี่ยนะครับเทียบ year on year นะครับจำนวนบัญชีที่เปิดเนี่ยปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเราต้อง work from home หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะครับก็เลยมีการเปิดบัญชีแล้วก็เทรดหุ้นกันนะครับทีนี้ดูบัญชีลูกค้าที่ active นะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะแรงนะนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจำนวนที่ active เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่เดือนเมษาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นการปรับเพิ่มที่ค่อนข้างจะดูมากมายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องการชี้ให้เห็นว่าณจุดนี้นะครับเวลามันเกิดการเดินนโยบายแบบนี้นะครับทางด้านการเงินเนี่ยมันทำให้เห็นช่องทางนะครับในการที่จะทำให้เกิดการลงทุนเนี่ยอีกรูปแบบนึงขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็เห็นเรื่องของ transaction นะครับในการที่มีการเปิดบัญชีนะครับซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วภาพตรงนี้นะครับมันก็มีส่วนนะครับในการที่จะทำให้เห็นแรงซื้อนะครับจากกลุ่มนักทุนภายในประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ก็ต้องดูความต่อเนื่องนะครับว่าจะมีความต่อเนื่องแค่ไหนนะครับถึงจุดนี้ปุ๊บนะครับถ้ายังจากเปิดบัญชีนะครับแต่ไม่รู้เปิดที่ไหนก็มาหาที่ เอเชียพลัส ได้เหมือนกันนะครับทีนี้นะครับก่อนที่จะจบนะครับผมสรุปเป็นภาพรวมๆที่คุยกันวันนี้ ให้เห็นสักนิดหนึ่งนะครับว่าภาพเป็นยังไงนะครับภาพก็คือว่า Impact นะครับที่มาจากเรื่องของตัวโควิดเนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วจบหรือยังตอบได้ว่ายังไม่จบนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่ามันถูกสะท้อนลงในภาพเศรษฐกิจเนี่ยมากพอสมควรแล้วนะครับอย่างเช่นมุมมองเรื่อง จี ดี พี growth เนี่ยนะครับในบ้านเราเนี่ยเดิมก่อนมีโควิดนะครับคาดการณ์เนี่ยบวกเฉลี่ยนะครับประมาณ สองจุดห้า นะครับพอโควิดเกิดขึ้นนะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยถูกมองนะครับว่าจะเห็นการติดลบเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยก็แปลว่าโควิดเนี่ยมันทำให้การคาดการณ์ของเราเนี่ยทำให้ จี ดี พี growth หายไปนะครับตกประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับแล้วก็ให้ดูว่าภาคอุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับทางด้าน production side นะครับที่เราเห็นภาพว่าเห็นการชะลอตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็พามาดูนะครับภาพเรื่องของตัว ดอกเบี้ยนะครับก็บอกว่าทิศทางดอกเบี้ยที่เห็นเนี่ยนะครับเรามองว่าอาจจะลงได้ในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ารอบที่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยยังไม่น่าจะเห็นการปรับตัวลดลงนะครับพอดอกเบี้ยลงยิวในตลาดนะครับของอัตราผลตอบแทนตราสารประเภทอื่นๆเนี่ยมันก็ drop ลงไปด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า search for yield นะครับแล้วเราก็เห็นภาพการกลับมาเปิดบัญชีนะครับในการซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนเมษาแบบมีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่ สะท้อนให้เห็นพัฒนาการถึงปัจจุบันเนี่ยได้ชัดเจนมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับครั้งหน้าเรามาคุยกันใหม่ครับวันนี้ขออนุญาตจบเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มแชร์ได้เลยจ้ะ ตอนนี้พี่ปล่อยไลฟ์ละโอเคจ้ะ